ช่วงนี้นะครับ ผสมเหยื่อเสร็จแล้วนะครับอันนี้นวดนิ่ม นิ่มๆนะครับแล้วก็ ฝุ่นผง ไว้จับจีบนะครับ ร่วนๆโอเค นี่นะครับตกสปิ๋ว ปั้นจีบปีบตูดทั้งสองขอนะครับ โอเคมาแรก เหยื่อแตกนะครับ เนื่องจากว่า ลวดนิ่มนะครับนิ่มจนเกินไป จะต้อง ปั้นใหม่ ผสมใหม่นะครับให้ แข็งท่านี้ ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับสายชิงริวธรรมชาตินะครับ วันนี้มาเจอกับนาบัง หมายบ่อสักนะครับดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ ลมนิ่งอากาศดีนะครับ น่าจะได้ลุ้นนะครับ นี่อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้จะไม่ตก ชิงหลิวนะครับ มาตกสปิ๋วเพราะว่าดูนะครับ ดูสลาย แนวขอบสาลายนะครับนี่ ถ้าตก ชิงหลิวนะครับ ตกชิงหลิวดิ จะถอยไม่ถึงนะครับ คันต้องใช้ระยะประมาณ สักห้าเมตรกว่าก็ คิดว่าน่าจะใช้ได้แต่ตกยากตรงนี้นะครับและบางมี มีแต่คันระยะสี่ห้าถ้าตกนี่ก็คงลำบากตรงนี้ต้องลงไปนั่งข้างล่าง เดี๋ยว วันนี้ที่น้าบางตกนะครับก็ตกแบบสปิว สองคอนะครับ ตกแบบ ตะกั่วไหล นะครับ ทุ่นจะได้ลงน้ำเร็วสักหน่อยเพราะว่าน้ำลึกประมาณสัก ที่จุดที่ทอยนะครับก็ประมาณสักห้าเมตร น่าจะได้นะครับ โอเค มาลุ้นกัน นี่นะครับ ปันจีบ บีบตูดทั้งสองขอนะครับตะขอที่น้าบังใช้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเคมาลุ้นกัน จุดที่ถ้อยนะครับก็แนวขอบสาหร่าย พันจะอีก <laughs> พันปลายไกล แนวขอบสาหร่ายใกล้ๆนะครับ เพราะว่าปลาจะอยู่ตาม แนวสาหร่าย นี่ไม่ไกลมากนะครับ แค่นี้พอ เวลาปลาติดนะครับ ปลาติดมันจะ พาเข้าแนวสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นิดหนึ่ง โอเคนะครับพอใช้ได้ มาลุ้นกันนะครับ ขยับตัวนิดหนึ่ง ช่วงนี้ได้ผลงานมาตัวหนึ่งแล้วนะครับเป็นปลาสร้อยนกเขานะครับเมื่อกี้พาเข้ามาติดใน กอหญ้าไอ้กอสาหร่ายนะครับ นี่เดี๋ยวซูมชัดๆนะซูมไกลๆหน่อย โอเคนะครับอาจจะทุลักทุเลตั้งนิดนะ เดี๋ยวต้องเดินลงไป เดินลงไปตัก ดีนะครับ โอ้โหใช้สวยนะครับ นี่ประเดิมซะก่อนแต้มแรกนะครับ นี่ ใช้สวยนะครับ ทุเลทุลักทุลักทุเล ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อกี้นึกว่าหลุดนะครับโอ้โหไซส์สวยมาก ไซส์ประมาณสักสี่นิ้วนะครับ นี่ เมื่อกี้ลงไปตักมา ไซส์สวยมากนะครับ ไซส์สามนิ้ว โอเค สวยมาก ติด เมื่อกี้นะครับติดเข้าไปดูนะครับ เต็มขอเลยเต็มเงี้ยงเลยเข้าไป ถ้าติดนิดเดียวนี่แน่นอนนะครับหลุดแน่นอน <laughs> โอเค มันๆนะครับเมื่อกี้ นานนะครับที่น้ำบังซูมทุนแล้วก็ เงียบไป สักระยะหนึ่งก็เลยปิดกล้องนะครับเลยไม่ได้เห็นอาการทุนโอเคครับสุดยอด รอบนี้ก็ ใช้แบบ ปั้นจีบหนึ่งขอนะครับ นี่เป็นเม็ดเล็กๆขนาดนี้นะครับ ถ้าปลาสร้อยนกเขาไซส์ประมาณสักสามนิ้วกว่าๆเข้านี่ก็ สวยเลยนะครับ โอ้ นวลนิ่มปันจีบนะครับ ปันจีบขนาดนี้ แล้วก็เม็ดนะครับ นี่ นี่นะครับ แค่นี้ ปันจีบบีบตูด โอเคไป อ้าวไปโอเคสวยแหละ เดี๋ยวถ้าจมก็ ขยับ เข้ามาสักหน่อย จมจมเดี๋ยวขยับ ขยับมาใกล้ๆหน่อย อ้าว โอเคพอจะได้อุ้ยมีอาการนะครับอุ้ยถอน อยู่นะครับอยู่อยู่อยู่อู้อยู่อยู่อยู่ ปลาหมอตะกับนะครับตัวเล็ก ปลาหมอตะกับตัวเล็กอู้ยเล็กมากนะครับ ปลาหมอตะกับนะครับตัวเล็กมากเลย ดีนะครับที่ไม่หลุดเมื่อกี้ <laughs> โอเคพอได้เล่นสนุกละ โอเคเก็บปลา นี่นะครับเดี๋ยว ปั่นจีบบีบตูดเหมือนเดิมนะครับเล็กๆโอเคไป แม่นๆหน่อยครับ แม่นๆหน่อยครับโอเคใช้ได้ โอ้มีอาการถอนโอ้ย ตั้งทุ่นพอดีนะครับเมื่อกี้ เสียดายวัดไม่ทัน ครับช่วงจังหวะที่ตั้งทุ่น เมื่อกี้จังหวะที่วางคันนะครับเสียดาย ปลาปลาทุ่นถอนนะครับ วัดไม่ทัน ปลาเล็กถล่มนะครับเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ รอบนี้ลองตะกั่วหนักไปเลยนะครับไม่ให้ไหลละ ลองดูที่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ต้องให้ไหลแล้ว ยกไหวก็ไหวไม่ไหวก็ ไม่กิน โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าอาการมันจะเป็นยังไงไม่ต้องให้ไหล มีอาการนะครับ หรือว่าลมพัด น่าจะเป็นอาการลมพัดนะครับ หรือว่า อาการปลาออก น่าจะอยู่นะครับ อยู่นะครับโอ้ยปลาหมอตะกับ ปลาหมอตะกับนะครับอยู่ โอ้ยโดนนะครับ น่าจะเป็นปลาหมอตะกับนะครับ หลุดหรือเปล่า ปลาหมอตะกับนะครับตัวเล็ก นี่นะครับปลาหมอตะกับนะครับไซส์ไม่ใหญ่เล็กๆ โอ้ โห ตก นี่นะครับเล็กๆ ครับมาหนึ่งแต้มนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปนะเมื่อกี้เพราะว่าแบตหมดนะครับไซส์สวยนะครับไซส์ประมาณสัก เกือบฝ่ามือ ปลาหมอตะกับนะครับ ใช้ได้ถ้าได้ไซส์นี้สักประมาณ หกเจ็ดตัวนี้ได้แกงหนึ่งเลยนะครับ โอเค ไปต่อ มีเสียงเพลงนะครับงานวันเด็ก <laughs> ไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงเข้ามาหรือเปล่า โดดโดด นี่นะครับ ปลาหมอตะกับอ่ะนะครับไซส์เล็กๆ ไซส์ประมาณสักสามนิ้วนะครับ โอเคจะได้อย่างน้อยก็ได้เห็นจังหวะการวัด สักแต้มก็ยังดี คือลูกคอเลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับสำหรับหมายบ่อสักนะครับ ที่นาบังมาตกชิงหลิว ตกนะครับ แบบ เออไม่ใช่ตกชิงหลิวนะครับขอไป ตกสปิ๋วนะครับ ตกแบบตะกัวไหลนะครับ ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้ว มีเวลาแค่ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับอ่ะมาดูผลงานกัน เดี๋ยว เดินลงไปดูนะครับ ผลงานของเรา จะได้สักกี่แต้มนะครับวันนี้ นี่นะครับผลงานมีเอ้าไหนปลาสร้อยนกเขาไปไหนแล้ว เอ้า ปลาสร้อยนกเขาตก ไปไหนแล้ว อู้ยเมื่อกี้ตอนที่จับถุงนะครับตกเลยโอ้อยู่นะครับ <laughs> ตาลายนะครับเป็นปลาสร้อยนกเขาแบบ เขียวๆนะครับแล้วก็มีปลาหมอตะกับ กี่ตัวหนึ่ง สี่หกเจ็ด แปดเก้าตัวนะครับ ถูกไหม โอเคแปดตัว สร้อยนกเขานะครับแปดตัว ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับได้แกงวันนี้ หมายบ่อสักนะครับตกสปิ๋วโอเคสุดยอดมาก ได้กับข้าวแล้ว ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ต้องลากันเพียงแค่นี้นะครับค่อยเจอกันใหม่นะครับอ่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปหมายไหนนะครับแต่ว่าหมายธรรมชาติแน่นอน โอเคครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ